สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักและชื่นชอบในไก่ชนทุกท่านนะครับ อ่า ผมก็ซุ้มสอสุริยันฟาร์มนะครับผมนะครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ช่วยกันรับชมนะครับ ในช่องที่ผมกำลังบรรยายอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ นะครับ การเลี้ยงไก่ณตอนนี้ก็ มันยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ เนื่องด้วยเราก็มีพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็ แม่ไก่เรามันน้อยนะครับ แล้วก็ ด้วยทุนทรัพย์เรามันน้อยด้วยนะครับ เราต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับผมนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะคัดด้วย สายตาแล้วก็ด้วยประสบการณ์นะครับ เน้น เน้นทางใครทางมันนะครับ ไม่ต้องตามกระแสกันนะครับผมนะครับ เราตามกระแสเยอะรับรองเราหมดเยอะแน่นอนนะครับ ผมก็ชอบเป็นพม่า พยายามชนเชิงนะครับ แล้วก็ ก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ จากแม่หนึ่งสองแม่สามแม่เป็นสี่ห้าแม่ก็ก็เป็นไปได้นะครับผมนะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามทำให้มันได้นะครับ นะครับ ผมจะทำให้มันเป็นคล้ายๆเป็นพาณิชย์ให้ได้นะครับผมนะครับ ไก่เราต้อง มีให้ออกสนามบ้างนะครับนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่พัฒนาไปทางไหนเลยนะครับ เราก็เราจะเราจะเราจะเลี้ยงไปเสียเปล่าซะก่อนซะเปล่านะครับผมนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไก่เราถ้าเราผสมพัฒนาออกมาแล้วนะครับ มันต้องไปได้หรือว่าออกสนามได้นะครับ ไอ้เรื่องอันแพ้ชนะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เราก็เน้นลูกเกิดเราให้ดีนะครับทำลูกเกิดให้ออกมาให้ดีนะครับ ผมพี่น้องนะครับ ถ้าเราทำลูกเกิดมาดี ลูกเกิดเราโอเค ผมมองว่ายังไงเราก็ไม่ขาดทุนครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ก่อนที่เราจะทำได้หรือว่าเราจะพัฒนาไก่ออกมาได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ นะ เราต้องเน้นทางที่เราชอบก่อนนะครับ อันดับแรก เราชอบทางไหนนะครับ นะครับ ชอบพม่าชนพม่า หรือว่าชอบพม่าพยายามจะชนกับเชิงนะครับ เราก็เลือกในทางนั้นไปนะครับ สมมติว่าเรามีเงินก้อนสักหนึ่งก้อนนะครับ สมมติว่าเรามีสักหนึ่งก้อน อยากที่จะ ลองผสมไก่ดู หรือว่าลองพัฒนาไก่ดูนะครับ เราก็ไปหา ซุ้มที่ ที่เราชอบนะคิดว่าเราโอเคนะครับ อันนี้เป็นแบบทางลัดนะครับนะครับ ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปซื้อแบบ มั่วมานะครับ ถ้าเราไปเอาแบบมั่วมานะครับมันจะมันจะได้ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมนะครับ เราชอบมากพยายามจะปะทะกับเชิงเราก็หาดูซุ้มที่ เขาปะทะกับเชิงบ่อยๆนะครับ สมมติว่าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับก้อนไม่ไม่ไม่เยอะมากหรือว่า เรามีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ นะครับ เราก็สามารถไปขอซื้ออ่าไอตัวเล็กๆมาก็ได้นะครับ หรือว่าไปหาอ่าซื้อไอประมาณเก้าเดือน แปด เก้าเดือน สิบเดือนที่เขาเช็คแล้วนะครับ ที่เขาเตะให้เราดูแล้วนะครับถ้าเราชอบนะครับ เราต้องขอถาม ถามไปก่อนนะครับว่าเขาจะประมาณเท่าไหร่นะครับ สม สมมติเรามีอยู่นะครับสมมติเรามีนะครับ เรามีสัก สองกรัมแล้วกันนะครับสองกรัมนะครับ ผมว่ามันพอจะหาได้อยู่นะครับนะครับ หรือว่าอีกทางหนึ่งนะครับถ้าเรามีเวลาเยอะ ผมแนะนำให้เราไปดูที่สนาม นะครับไปดูที่สนาม แต่ไอหัวข้อเนี่ยมันต้องมีเวลาเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งเราไปมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเจอนะครับอย่างผมไปเนี่ยโอ้โห ผมชอบพม่าปะทะกับเชิงนะครับไปถึงไม่มีเลย มีแต่ม่าชกกับม่า ทุกรอบ ไอเราก็แล้วก็เชิงชกกับเชิงนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้มันจะยากนิดนึงนะครับ คำว่ายากนิดนึงก็คือ มันจะเสียเวลาที่เราจะไปหาดูแต่ละแต่ละสนามนะครับ แล้วก็ส่วนมากมันก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ ราคาสูงมากนะครับ แต่บางทีรากหญ้าหรือว่าในสนามที่ยังไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเป็น มาตรฐานเยอะนะครับมันก็จะราคาก็จะ ไม่ถือว่าราคาสูงมากนะครับ แต่มันจะใช้เวลาเยอะก็คือกว่าจะเห็นในแต่ละในแต่ละตัวนะครับ ในในทางที่เราชอบนะครับ ผมว่าวิธีแรกน่าจะโอเคกว่านะครับวิธีแรกก็คือเราก็หาซุ้มที่เราไว้ใจนะครับ ซุ้มที่เราไว้ใจแล้วก็แนวทางที่เราชอบนะครับ กำเงิน สักก้อนหนึ่งถ้าคนมีนะนะครับมีก้อนหนึ่งก็เดินเข้าไปนะครับแล้วก็ขอซื้อคู่หนึ่งนะครับ นะครับคู่หนึ่ง มาพัฒนาที่บ้าน นะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราหนึ่งปีมันจะขอแค่คู่เดียวก็พอนะครับ หนึ่งปีก็ สมมติว่าลูกมันได้มา หกเจ็ดตัวอย่างเงี้ยครับ หกเจ็ดตัวในหนึ่งปี หนึ่งปีนั้น เราก็สามารถเก็บตังค์ อีกเพื่อเราจะต้องได้ ไปหาตัวผู้อีกตัวมา มาผสมนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้เราเอาพ่อกับลูกผสมกันนะครับ เนื่องด้วยเดี๋ยวมันจะชิดเกินไปนะครับนะครับ มันจะชิดเกินไปนะครับ แนะนำก็ให้เราไป เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมแล้วคือถ้าเราอยากเห็นผลมากที่สุดก็คือ ปีหนึ่งเนี่ยผสมมาแล้วปุ๊บเราเช็คลูกเกิดได้เลยนะครับ ลูกของเขานะครับว่าออกไปทางไหนนะครับ ถ้าเราเห็นปุ๊บ ว่ามันออกไปทางนี้มันขาดทางไหนนะครับ นะครับมันขาดแบบไหนนะครับเราก็ไปเล็ง เก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อจะนำเข้า ตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็ไปเช็คดูว่าตัวนี้มันแนวทางนี้นะครับ ตัวนี้แนวทางนี้นะครับผมนะครับ ไอ้ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะครับ บางทีเราก็ ผมก็มองในทางนี้แล้วนะครับ ผมจะไม่นำเข้าอีกแล้ว เพราะว่าณตอนนี้มันก็พอมีตัวเมียอยู่ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับ ซึ่งลูกชุดนี้ก็ณตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบตัวกว่าๆนะครับ เพราะฝนตกก็มีตุยไปบ้างนะครับ นะครับ ผมก็มองว่ามันเป็นแนวทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ ว่าตัวผู้มันก็เป็นมาล่อนะครับ ตัวเมียตัวเมียก็เป็นสายมาล่อนะครับ อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งก็ออกเป็นขยับเยี่ยวตีไม่ล่อ ผมก็เลยมาใส่ให้มันล่อขึ้นนะครับ เผื่อมันจะเพิ่มความไวแล้วก็ความเก่งขึ้นอีกนะครับผมนะครับ ไอเราก็ พี่น้องก็ดูแนวทางนะครับ ว่าคู่เกิดมันตีหรือว่าชนแบบไหนนะครับ มองเห็นแล้วว่ามันชน อ่า ยืนเยอะนะครับ หมายถึงว่ายืนบิดเราหมายถึงว่าตีเชิงชนกับเชิงนะครับ ยืนบิด ยืนบิด แต่ขามันตายนะครับคำว่าขาตายคือยืนแข็งแล้วก็ยืนอย่างเดียวอย่างนี้ยังยังยังทำไม่ได้นะครับ ยังยังปะทะกับเชิงไม่ได้ แล้วก็มองหาพ่อที่ขยับขยายเดินบ่อย ขยับขยายเอี้ยวตี อ่ามาล่อด้วย ผมว่ามันจะเพิ่มสเต็ปขาขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งเราก็จะชกกับเชิงได้นะครับชกกับเชิงได้ อันนี้ผมผมแค่คิดเอาเองนะครับนะครับ ส่วนพี่น้องมีแนวทางไหนก็ลองคิดกันดูนะครับ แต่สำหรับผมก็ขอทางทางนี้นะครับ ถ้าเราเอ่อ อย่างน้อย มันก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ นะครับ ถ้าเราไปสุ่มมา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 เยอะ ผมว่ามันจะหมดเยอะนะครับ เราแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มดีกว่านะครับ เอาเงินสักก้อนหนึ่งนะครับ เก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะครับ ใช้เวลาหนึ่งปีเก็บเงินนะครับสำหรับสำหรับคนที่คนที่ใจรักจริง ๆ นะครับ แนะนำทางนั้นนะครับ ถ้าเราไปอ่าไปตามสายหรือว่าไป เห็นตัวนี้เก่งก็ซื้อตัวนี้เก่งก็ซื้อ ผมว่ามันหมดเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ลองมาแล้วมันมันไม่เข้ากันนะครับ เราก็ต้องเน้นคู่เกิดด้วยนะครับ คู่เกิดแนวทางมันออกชนแบบไหนนะครับ แล้วก็กำเงินอีกสักก้อนหนึ่งนะครับ ไปซื้อตัวผู้ตัวใหม่มานะครับ เอามาเพื่อจะมาพัฒนา ตัวเมียที่เรามีอยู่นะครับ เอาแค่สมมุติเล่นๆนะครับชุดนั้นมีเจ็ดตัว ได้ตัวผู้สามตัวเมียสี่ นี่ตัวเมียสี่ตัวนะครับ เราตัวเมียเนี่ยผสมอีกตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับออกมา เราจะทำเป็น ลูกไก่ได้เยอะเลยนะครับแค่ตัวเดียวแค่ตัวเมียตัวเดียวนะครับ ถ้ามันผุออกมาแล้วมันเก่งนะนะครับ นะครับถ้ามันไม่ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องหาวิธีใหม่นะครับผมนะครับ แต่วิธีทางลัดแบบนี้ผมว่ามันไปได้เร็วนะครับนะครับ มันไปได้เร็ว ซึ่งผมก็คิดอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ผมมีพ่อไก่สองตัวนะครับ ที่สำรองไว้แล้วนะครับพ่อไก่สองตัวที่เราชอบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมผสมอ่าตัวเทา อ่าไก่ชนที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับตัวเทาตัวหนึ่งนะครับแต่ผมผสมลูกเขาไว้หลายคอกแล้วนะครับ ตอนนี้รอแค่มันโต แล้วเราก็เช็คนะครับ เช็คเสร็จแล้วปุ๊บ ผมมีพ่อไก่อีกตัวหนึ่งนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับที่ผมเห็นชนแล้วนะครับเห็นชนเห็นคลิปมีคลิปทุกอย่างแล้วนะครับ เป็นไก่ที่ม้าล่อสเต็ปขาวิ่งเร็วนะครับปีกวิ่งขาปีกมีวิ่งมี อ่า มีวิ่งเยอะแล้วก็ ฉลับออกซ้ายขวาเยอะนะครับนะครับ แต่มันยังขาดเรื่องการ บิด นะครับเรื่องการบิดถ้าเราชนกับเชิงเราต้องเน้นบิดนะครับบิดหานะครับ บิดหาแต่อย่าแต่ห้ามขาตายนะครับนะ ผมก็เลยรอเช็คนี้ก็นับตัวเมียแล้วมีอยู่ประมาณ หนึ่งสองประมาณหกแม่เจ็ดแม่นะครับ เจ็ดแม่ พอเจ็ดแม่ปุ๊บผมรอเช็คคู่เกิดนะครับพอเช็คคู่เกิดผ่านแล้วจะเอามาใส่พ่อไก่ตัวที่สองเลยนะครับเพราะว่าผมมองแล้วทางเดียวกันนะครับนะครับ พี่น้องก็เวลาเรา เลือกไก่หรือว่าเราชอบในเส้นทางไหนนะครับ เราเลือกให้ดีนะครับผมนะครับ นะครับซึ่งส่วนมากพม่าพยายามจะชนเชิงครับมันจะ มันจะทำยากในแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ มันต้องใช้วิธีการ ทำเนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งต้องบิดต้องเอี้ยวต้องล่อต้องวิ่งอู้หลายอย่างเลยนะครับ ส่วนถ้าพี่น้องอยากทำอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือพม่าพยายามจะชนกับพม่านะครับ ผมแนะนำก็เราก็กำเงินเหมือนกันนะครับหาแนวทางชนดีๆนะครับยืนตำแหน่งดีๆก็พอนะครับ ยืนตำแหน่งดีๆก็พอนะครับยืนตำแหน่งดี อ่าปากปากไวแข้งถึง อันนี้จบเลยนะครับสำหรับพม่าพยายามชนพม่านะครับสูตรนั้นนะครับ เราก็ หาแนวทางชนนะครับซึ่งซึ่งพม่าชนพม่ามันออกจะ ทำ ทำง่ายกว่าพม่าชนเชิงเยอะนะครับ ซึ่งเราก็หาตำแหน่งยืนดีๆปากไวๆนะครับ มีแข้งหน้านำมีแข้งหน้าด้วยอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วนะครับ นะครับส่วนแผล คือปัจจัยหลักนะครับว่าเราสายตาเราจะ ดูออกมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สำหรับผมก็ ผมว่ามันโอเคอยู่นะครับซึ่ง พ่อไก่ที่ผมมีอยู่มันก็ชนหัวล่างเก่งนะครับ แบบว่า พอพอพอตัวไก่เชิงลงมาเนี่ยมันก็ตี เข้าหัวล่างเนี่ยเก่งมากนะครับ เข้าข้อหัวตรงนี้นะครับเนี่ย ผมเลยชอบแผลนี้ใช้เยอะนะครับ ซึ่งผมจะพัฒนาอีกเยอะอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ทำยากหน่อยนะครับ เรื่องฝนตกแล้วก็นับตัวเมียอยู่แล้วว่ามีประมาณ หกเจ็ด แม่นะครับ ชุดประมาณสี่เดือนนะครับ รออีกนิดหน่อยรอเจ็ดเดือนนะครับ ตัวผู้ก็จะเช็คได้นะครับ แล้วก็ตัวเมียก็ใหญ่ โตขึ้นมามันก็จะผสมได้ชุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำให้มัน ทำคอกผสมใหม่ครับอีกสัก ห้าหกล็อกนะครับ ซึ่งเอาไว้รอผสมชุดตัวเมียนะครับ รอผสมชุดตัวเมีย ไอ้เราก็ จะเน้นพัฒนาของตัวเองเป็นหลักนะครับ ผมก็พัฒนามาหลายรอบแล้วนะครับ ถ้าเป็นพม่าพยายามจะชนกับเชิงเนี่ย มันทำยากนะครับ ผมก็ ผมก็ ว่าจะทิ้งแล้วแหละนะครับ ว่าจะว่าจะเลิกทำอ่าตัวพม่าชนเชิงนะครับ แต่ เนื่องด้วยใจมันรักครับ ผมไม่ยอมครับ เห็นเขาว่าทำยากผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันยากแค่ไหนนะครับ ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ทำใหม่นะไม่ได้ก็ทำใหม่ไปเรื่อยนะครับ จนกว่ามันจะได้นะครับ ส่วนพม่าที่จะปะทะกับเชิงเนี่ยโอ้พม่าที่จะปะทะปะทะกับพม่านะครับ มันทำไม่ยากครับ มีก็มีคนบางคนที่เขาบอกว่ามันก็ทำยากเหมือนกันแหละนะครับ ไม่ครับผมว่าทำไม่ยากนะครับ พม่ายืนตำแหน่งดีๆมีแข้งหน้านำปากไวก็พอ นะครับ ยืนตำแหน่งดีแข้งหน้าปากไวก็พอนะครับ เบอร์แข้งค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ว่าสายตาแต่ละคนจะเหมือนกันไหมนะครับ แต่สำหรับผมผมจะไม่ทำครับ ไม่ทำพม่าชนพม่านะครับ จะทำน้อยนะครับ ผมจะทำน้อยมากนะครับ แบบว่า ผมไม่ ผมเคยไปแล้ว เคยไปดูเขาชนมันก็มันอยู่ครับนะครับ มันอยู่แต่มันยังไม่ใช่เส้นทางของเรานะครับ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วในในคลิปหลังๆนะครับ ที่ผมบอกว่า ลองคิดดูนะครับ พม่าชนเชิง เราจะเลือกได้ห้าตัวนะครับ พม่าชนพม่า มันจะมีเทคนิคกันเยอะนะครับคำว่าเทคนิคก็คือเสียเปรียบนิดเสียเปรียบหน่อยก็ไม่ได้จะเอาทุกอย่างนะครับ นะครับจะเอาทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้สูงกูก็ไม่เอา ไม่ได้เดือยก็ไม่เอา นะครับ ตัวเอาทุกอย่างเลยนะครับ น้ำหนักถ้าไม่ได้กูไม่เอาอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ พม่าพยายามจะปะทะกับพม่านะครับ ส่วนพม่าปะทะกับเชิงเนี่ย มันก็ต้อง มันก็ต้องในยอมรับในสายเลือดนะครับ เพราะว่าพม่าปะทะกับเชิงเนี่ย มันหนีกันไม่ออกหรอกครับผมนะครับ ส่วนมากเขาก็ว่าพม่า ต้องได้ใหญ่ ได้ใหญ่ได้อายุได้อะไรไอ้ไอ้สำหรับผมผมก็ไม่ได้ติเรื่องนั้นนะครับ สำหรับผมไม่ได้ติเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่า ว่าเวลาผมไปชนผมก็ ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นมากสักเท่าไหร่นะครับผมขอแค่มันพอดีกัน <coughs> พอดีกันไม่ห่างกันมากนะครับ ซึ่งผมเป็นพม่า ผมก็ไม่อยากที่จะเอาเปรียบกับเชิงกับเยอะนะครับ เขาก็บอกว่าเราได้พม่าเราต้องได้ใหญ่ได้เดือยได้นั้น ผมก็ว่าไม่ได้จำเป็นนะครับ ซึ่งผมก็ไปชน ในสนามผมก็ไปมาเยอะนะครับผมก็พอไปบ้างนะครับเวลาผมไปเปรียบเนี่ย ผมไม่ชอบมาเปรียบคนสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็ผมก็ใจนะว่าเราเป็นพม่า <coughs> ถ้าเราเปรียบต่ำเขาก็ถึงเขากอดเถอะโดนเขากอดโดนเขาอะไรแล้วก็เตี้ยกว่าเขาอย่างเงี้ย ซึ่งเราเลี้ยงไปเราพัฒนาไป เราก็ต้องรู้อยู่แล้วครับว่าเชิงชนเรามันชนแบบไหนนะครับ ซึ่งไก่พม่าที่ผมพัฒนาพัฒนาอยู่นี่ครับผมจะชนหัวสูงนะครับ ถ้าล่อก็ล่อหัวสูงนะครับผมจะไม่ล่อต่ำนะครับ ซึ่งที่ผมเห็นแต่ละตัวที่เขาชนกันแล้วบอกว่าไก่เชิงมันกอดแล้วมันเตี้ยกว่า อันนั้นคือพม่าย่อครับ พม่าย่อย่อลง นะครับ ย่อลงแล้วก็โดนเชิงประกบแล้วก็ทำให้เชิงดูใหญ่กว่านะครับแต่ เนื้อแท้ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมนะครับ <coughs> เนื้อแท้ก็ไม่ใช่แบบนั้นถ้าคุณเป็นพม่าที่วิ่งหัวสูงแล้วก็ลำตัววิ่งออกสูงเนี่ย มันก็ชนกับเชิงได้สบายสิครับนะครับ ซึ่งผมเวลาผมไปสังเวียนผมอะไรเนี่ยผมไม่ได้ติหรอกครับว่าเอ้ยคุณต้องอะไรนี่นะไม่ฮะ ขอแค่มันได้เรียกกันนะครับพอปะทะกันได้ผมก็ผมก็ชนเลยนะครับ ซึ่งแต่ละคนเขาก็พูดมาอีกแบบนึงอย่างเงี้ยเพราะนั้นผมไปสังเวียนก็ พม่าต้องได้ใหญ่นะเราเป็นพม่า ผมผมเราเป็นพม่าเราต้องได้ใหญ่นะเราต้องได้สูงได้อะไรนี่ ไม่ได้ตีครับผมบอกเชิงเขาก็ไม่ชนเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับชนเขาเชิงเขาก็ไม่ชนเหมือนกันนะครับ ไอ้ผมก็รู้รู้รู้ดีอยู่นะครับว่ายังไงเขาเราเปรียบเขาเยอะเขาก็ไม่ตีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยที่จะที่จะเปรียบเขานะฮะผมก็แค่จับดูแล้วก็ดูทรงว่าเท่ากันไหมนะครับ เท่ากันไหมนะครับห่างกันเยอะไหมถ้าส่วนมากเชิงอ่ะ เชิงเชิงส่วนมากมันจะจับแล้วมันจะดูแข็งดูน้ำหนักดีดีกว่าเรานะครับ ซึ่งเราจับของเราแล้วเราได้สูงนะครับเราได้สูงก็ได้อะไรมันก็ชนกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่า สมมติว่าเราได้สูงเชิงได้น้ำหนักเนี่ยเขาก็จะตีกับเขาก็จะจะชนกับเราอยู่นะครับ เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นพม่าบางบางคนเนี่ยเขาบอกว่าขอได้ทุกอย่างเลยทั้งเดือยทั้งสูงทั้งใหญ่ ผมบอกได้เลยว่าเชิงถึงจะเชิงเขาก็มาชนด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมนะครับ แต่เราก็ไอ้ผมก็ เนาะผมก็ไปสนามเยอะนะครับผมก็เห็นบ่อยเห็นมาเยอะนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ผมไปด้วยเพราะผมอ่าอยากชนด้วย แล้วก็อยากมีประสบการณ์ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวก็วนมาเรื่องการผสมไก่นะครับ ซึ่งเราก็ถ้าเป็นพม่าชนกับพม่าเนี่ย แข้งหน้านำปากไวแข้งถึงจบเลยนะครับ นะครับ จบเลยนะครับ ส่วนพม่า ที่จะพัฒนากับเชิงนะครับ ต้องมีบิด มีเอี้ยว มีวิ่ง เข้าปีกมีถอด นะครับ ถึงจะปะทะได้นะครับ อันนี้หลายขั้นตอนมากนะครับผมนะครับ ซึ่งเราซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเราทำได้เงี้ย ผมมองว่าตลาดเรามันมันมันจะใหญ่กว่าอ่าพม่าชกกับพม่านะครับ ถ้าเราทำพม่าชนกับเชิงที่เก่งๆได้แล้วเนี่ย ผมว่า มันจะผ่านได้ดีกว่านะครับ อันนี้คือถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมผมว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ นะครับ การตลาดมันจะดีกว่านะครับ หมายถึงการตลาดการพาณิชย์นะครับผมนะครับ ผมก็รอรอรอ รออ่ารอผสมอีกปีนึงนะครับ ปีนี้รอก่อน ปีนี้รอเช็คลูกคู่เกิดทั้งหมด ปีหน้า ผสมอีก อ่ารวมทั้งหมดสิบแม่นะครับ รวมกับตัวเมียที่ผมผสมก่อนหน้านี้ด้วยสิบแม่ ซึ่ง ผมจะทำให้มันถึงร้อยตัวในภายในสองปี สองปีนี้ให้ถึงสองร้อยตัว แล้วก็จะพัฒนา ให้ได้มากกว่านี้ก็คือรอเช็คคู่เกิดทั้งหมดทั้งตัวนะครับ แล้วจะแบ่งให้พี่น้องไป นะครับ ซึ่ง ตัวไหนที่มันไม่ผ่าน ผมก็จะบอกว่าไปตลาดได้เลยนะครับ ซึ่งตัวไหนผ่านผมไม่มีเวลาเลี้ยง ผมจะแบ่งให้พี่น้องไปนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับนะครับ แต่ปีแรกผมจะทำให้ได้ก่อนนะครับ ปีแรกก็ปีที่สองเนี่ย ผมจะทำให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้มันไก่เยอะกว่านี้นะครับ ได้สัก ไก่หนุ่ม ผมจะทำไว้ สักยี่สิบตัวนะครับก่อนนะครับ ซึ่งยี่สิบตัวแล้วก็จะขัง สุ่มไว้แล้วก็รอเช็คทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นับอยู่ครับว่ามีประมาณสิบกว่านะครับสิบกว่าตัวนะครับ ชุดแรกไม่รู้จะผ่านไม่ผ่านแล้วต้องเช็คดูก่อนนะครับ ถ้าผ่านแล้วก็จะมีอีกตัวเมียอีกสิบตัวก็ผสมอีกชุดหนึ่งนะครับ ออกมาก็จะได้ประมาณถ้าสมมุติว่าตกแม่ละแปดตัวมันก็ได้แปดสิบตัวนะครับ ซึ่งตัวผู้มันก็ น่าจะมีเยอะขึ้นมาเรื่อยนะครับ ซึ่งผมมีเวลาเลี้ยงหรอกครับผมนะครับ ผมก็จะแบ่งให้พี่น้องไปนะครับนะครับ ถ้า ถ้าเราทำได้นะครับ ถ้าเป็นแนวทางที่เราชอบแนวทางเดียวกันนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามซุ้มสอสุริยันฟาร์มให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักและไก่ชนครับ